เปิด 6 ลูกดาราฉายแววเป็นนางเอกตั้งแต่ยังเล็กครับเพิ่งจะคลอดกันได้ไม่กี่เดือน ก็เปล่งประกายความน่ารักสดใส แต่ละคนนั้นเริ่มโตรู้จักตอบโต้ แจกยิ้มไม่หยุด เจอแบบนี้ใครจะไม่หลงกันล่ะครับเนี่ย คนที่ 6 น้องเลอา ลูกสาวของไอซ์อภิษฎา สาวน้อยลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสครับเพิ่งจะลืมตาดูโลกได้เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี่เอง แต่ปัจจุบันโตขึ้นมากครับ ไม่เหมือนเด็ก 4 เดือนเลยสักนิด หอบเอาความสวยจากคุณแม่มาเต็มพิกัดตั้งแต่วัยทารกกันเลยทีเดียว โดยก่อนหน้านี้ครับแม่ไอซ์ก็ได้อุ้มลูกสาวมาเที่ยวกรุงเทพเป็นครั้งแรก พบปะเพื่อนคุณแม่ทำเอาน้าๆป้าๆใจละลายกันไปหมดครับ ยิ่งภาพน้องเลอาใส่กระโปรงสุดแบ๊วมองจิกกล้องเบาๆ บอกเลยว่าแววซุปตาจับมากๆ คนที่ 5 น้องอัยวาและน้องอัญญาฝาแฝดลูกสาวพ่อบีแม่ออยหนูน้อยขวัญใจชาวไทยครับที่มีแฟนคลับสมัครเป็น FC ตั้งแต่รู้ว่าแม่ออยตั้งท้อง เกิดมาก็มีแต่คนรักคนเอ็นดู สมกับความน่ารักที่มาแบบแพ็คคู่ เป็นสาวน้อยแก้มยุ้ยที่แต่งตัวเก่งมากๆครับ เข้าธีมทุกเทศกาล ล่าสุดก็สวมชุดไทย ห่มสบาย พร้อมกับคาดผมจุก เป็นคู่แฝดที่ character ชัดเจน ไม่แพ้คู่ของพี่ทีพี่พี คนหนึ่งขายสวยอีกคนหนึ่งขายขำ มัดรวมกันแล้วใจละลายครับ คนที่ 4 น้องวิริน ลูกสาวของพ่อเวีย แม่วิกกี้ ไม่ได้เป็นความสุขของพ่อแม่แค่อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าวิรินนั้นยังเป็นความสุขของแม่ยกชาวโซเชียล ที่ติดตามพัฒนาการของน้องวิรินมาตั้งแต่แรกคลอด เห็นได้ชัดว่ายิ่งโต น้องวิรินนั้นก็ยิ่งหน้าตาเหมือนพ่อเวียเข้าไปทุกทีครับ ขนาดแม่วิกกี้ยังแซวเลยว่า คู่นี้ไม่เหมือนตรงไหน ไปเอาชอล์กมาวงเลยจ้า เป็นลูกสาวพ่อสุดๆ แถมฉลาดเป็นกรด เพราะคุณแม่สอนภาษาจีนให้ตัวต่อตัว เรียนรู้ตั้งแต่เด็ก โตมาจะได้สื่อสารอย่างคล่องแคล่วนั่นเองครับ คนที่ 3 น้องแอร่า ลูกสาวแม่ซาร่า และแดดดี้แอชจอร์แดน โตไวสมกับเป็นหนูน้อยลูกครึ่ง เพิ่งจะเข้าสู่เดือนที่ 5 นะครับ แต่ว่าแอร่านั้นฟอร์มตัวได้เหมือนเด็กอายุขวบกว่าๆแล้ว อารมณ์ดีมาก เล่นเก่งและก็น่ารักเป็นที่สุดครับ มีความสวยคมพิมพ์นิยมอินเตอร์ ตาโตหน้าเป๊ะ และทรงผม afro เบาๆครับ ที่แดดดี้แอชให้มา มีเสน่ห์มากๆ สวยแบบธรรมชาติ อีกหน่อยพรีเซนเตอร์คงต้องเข้าแน่นอนครับ คนที่ 2 น้องพราว ลูกสาวของพ่อกันแม่พลอย อาหมวยน้อยสุดน่ารัก แขนขาเป็นมัดๆ แก้มซาลาเปาหน้าฟัดมากครับจ้ำม่ำเต็มไม้เต็มมือ ตั้งแต่แรกคลอด แถมรักษามาตรฐานได้ดีนะครับ หุ่นหมีกอดอุ่นไม่เปลี่ยน แจกยิ้มหวานแฉ่งในทุกๆวันครับ เป็นกำลังใจของพ่อกันก่อนออกไปทำงาน และยังเป็นเพื่อนเล่นคนโปรดของพี่พร้อม เพราะว่าน้องพราวนั้น entertain เก่งครับ อีกไม่กี่เดือนก็คงจะคุยจ้อวิ่งต่อแตะไปรอบบ้านแล้วล่ะครับ คนที่ 1 น้องเลอา ลูกสาวแม่แป้ง และก็ป้าป๋าไลโอเนล ถือได้ว่าเป็นพี่ใหญ่ที่สุดในรุ่นนะครับนำทัพความน่ารักมาโปรยปลายกลางหัวใจ แฟนคลับ เป็นสาวน้อยหน้านิ่งที่สวยไม่เบาครับ ปัจจุบันขวบ 5 เดือน โครงหน้ายิ่งโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ มีความแม่แป้งอยู่ในตัวเลอาเยอะมาก รักสวยรักงามตั้งแต่เด็กครับ มัดผมแกะ 2 จุกจนเป็นเอกลักษณ์ ตัวเล็กพลังล้น แม่แป้งพาทำกิจกรรมทุกวัน ค้นหาสิ่งที่น้องชอบไปเรื่อยๆครับ